วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักพร้อมพายุนะคะ ก็เยอะขึ้นมาเลยนะคะ ตามขอบตลิ่ง ตรงฝั่งนั้นรู้สึกว่าไม่พ้นแล้วนะคะ ระดับน้ำขึ้นมาที่ 2 บล็อกอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ลมมาจากทิศตะวันออกนะคะ หญ้าราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ 2 แผ่นนะคะ พื้นตรงนี้ยังพ้นอยู่นะคะ ความขุ่นใสเริ่มดีขึ้นนะคะ มีคนแอบเอาฟางมาใส่ ใส่เป็นหย่อมๆ กุ้งก็ยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะตัวยาวกว่ารอบที่แล้วนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อยใสเหมือนเก่า นี่ค่ะ เริ่มหาอาหารแล้วนะคะ ว่ายกัน เราก็มารินหน้าน้ำออกกันนิดหน่อยนะคะ
ไอ้โต้งบอกเลย
อ๋อเดี๋ยวเล่าให้แกฟังไปทำรถแก
เปล่า
แต่ตัวใหญ่นะ
ค่อยเอาไปเรื่อยๆ
มาแล้วครับ วังสุดท้ายครับ
42 ตัววันนี้เมื่อวาน20 กว่าตัว
42 ตัวค่ะ นับด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เขานับกุ้งเป็นตัวกันนะคะ
บอกแล้ว
3 ตัวนะคะ แบ่งไซส์ได้ดังนี้ค่ะ
ติดฝั่งตะวันออก
อุ๊ย นี่นะคะ หลังจากน้ำใสนะคะ ตรงที่ไม่ได้มีรำก็จะใสนะคะ เราก็จะทำสีน้ำ แล้วก็สร้างอาหาร สีก็จะสวยขึ้นนะคะ
จะใส่
เราเติมรำ2กระชังนะคะ 20 กิโลค่ะ
เติมไว้ก่อน
ปั๊ม
อ๋อนึกว่าจะดูน้ำใสก่อน เดี๋ยวเรามาดูเปลี่ยนแปลงได้ มันเราจะได้เห็นไงแล้วเรารีบ
น้ำจะออกสีน้ำตาลแดงๆนะคะ แพลงก์ตอนสีเขียวเมื่อวานก็จะเป็นสีตุ่นๆดำๆแล้วค่ะ วันนี้แพลงก์ตอนก็จะน้อยหน่อยนะคะ แต่ตอนเย็นไม่รู้จะกลับมาเยอะเหมือนเดิม สีเขียวนะคะ เกิดในกระชัง
เดี๋ยวนี้ไปใส่มา
ค่ะ ร่วงแล้วก็พัดมาตามน้ำไหลออกแน่เลย เดี๋ยวปิดน้ำก่อน
เอาย่าเก็บผ้า
นี่นะคะ ลำกระป๋องที่2กำลังใส่อยู่นะคะ เราสั่งข้อแสงมาด้วย PS1 มานะคะ เดี๋ยวไปล่องเรือดูแล้วก็ใส่ท้าย
ไปดูว่าฝั่งนู้นใสป่ะมองไม่เห็น
ตอนนี้แดดดีมากเลยค่ะ วันนี้คุณกระทาหัดขยันมากค่ะ ตื่นตี 4มาตีออกรำให้ มากุ้ยโง่นะคะ
30 ชั่วโมงอะครับ
ใส่รำ 10:44 แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องพิจารณาอีกทีว่าเราจะเติมน้ำต่อไหม ไปดูท้ายที่ก่อนว่าน้ำใสหรือไม่ เพื่อจะได้พิจารณาในการเอาน้ำเข้านะคะ ก็ใส่รำสด 20 โลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงกระชังละ1อันค่ะ 1 ขวด 1 ลิตร นี่อากาศเป็นใจนะคะ แดดดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะกุ้ง
น้ำมันจะจืดด้วยมั้ง
ขอบน้ำโดยรอบใสนะคะ น้ำออกสี ไปในทาง แดงเล็กน้อยค่ะ พื้นตื้นมากเลยค่ะ 2 บล็อกนะคะ ทุกทีรั่วก็อยู่ประมาณ ไม่2ก็ต่ำกว่านั้น ไม่เคยขึ้นได้มากกว่านี้ไง
เออ เออแล้ว
มันก็เลยเกิดสาหร่าย
อ๋องั้นก็อัดไป นี่ก็เริ่มทำความ
ยุบต่ำกว่า2บล็อกไป3 บล็อก
โอเคโอเค ตอนนี้ก็เติมไปเลย นี่ไง แข็งไหม
เรียกสาหร่ายเริ่มตายแล้วก็ร่อนเป็นแผ่นๆนะคะ
ออก อ๋อมันมีพวก
ตรงกลางร่องไม่ได้ใสนะคะ เป็นที่ขอบตลิ่งนะคะ
ปลายขอบนิดเดียวแต่พื้นเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็พื้นค่ะ ที่สีก็ใสนิดหน่อย น้อยกว่าหน้าที่
สีตุ่มๆเป็ดๆได้
นี่คือสีปลายที่นะคะ
ดูมันรั่วสิ
น้ำเคลียร์นะคะ สะอาดสะอ้านดีค่ะก็ยังหลงอยู่นะคะ
โอ้ยตัวใหญ่ มีพื้นที่ว่าง ก็ดีแล้วมันจะได้ไม่กินในร่อง
อยากให้เห็นปลานะคะ ไฟที่ลอดอวนไปนะคะ
ก็น่าจะบลายันยังเห็นจุดอยู่
ยังอยู่อยู่
นี่บลายัน ออกสีบลายันนี่ฝั่งนู้น ฝั่งขวานี่